วันนี้มาหาน้องสาว ดู มันใช่น้องหรือเอื่อยเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชายบอลผัก อยู่ไหน
แน่แรง
ใช่ในโชว์ ในโชว์
งอเข้ามาอยู่ร้านนอก
ฮะ
อยู่ร้านปั๊ม ร้านที่ว่าไปต่อกัน คอยได้อยู่ร้านใหญ่ ร้านใหญ่ปิดสามโมง
อันนี้โชว์เลิกจากโมง
สี่โมง ตอนนั้นข้อยก็อยู่ร้านปั๊มเหมือนกันก็เลย
สี่โมง
สี่โมง แต่เดี๋ยวนี้
เบิ่งน้องสาว
ข้อยอยู่ร้านใหญ่เลย
นะน้องสาว มันยังใส่ กระด กระสัง เครื่องไปไหม สบายดีทุกคนอยู่กับน้องโสสาวลาวคนจริงเลยจ้ะ วันนี้น้องโสก็ได้มาหาน้องสาวนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง น้องสาวกับเอื้อย สอ มือกับเห็น ไหนเนี่ย
เอาลง
อ๋อมือ
มาติดป้ายแล้วอ่ะ
ก็ขึ้นรถอยู่ไส
ฝากมา
นั่งยังรถยัง
แท็กซี่
คือออกเงินเนี่ยคือบ่มีเงิน
เออ นี่เนาะ เอาเงินได้แล้ว
เราบ่มีเงินเด้อ อย่าไปพอกันอยู่ตลาดนะทุกคน แต่น้องสาว
เนี่ย ต่อต่อตอนมา
น้องฉันหงุดหงิด
ไม่ไหวแล้ว
รถจะชน เออเอาออกอืม เขารำคาญฉันเลย ขึ้นสะพาน เออ ไปก่อน สะพานนี้คือเก่าเอ๊ะ มันคือเก่า มันตากแดด ตากแดดฮ้อนโพด จ้ะ ฮ้อนบ่มีหยังให้เบิ่ง เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปตลาดสุดท้าย เออ มาหาตลาด วิวงามมาดิ ปานข้อยย่างกับเอื้อย <laughs> จำข้อยย่างกับเอื้อย อ๋อเจ้าจะมาซื้อแนวกินบ่ เราไปเบิ่งเครื่อง ดู
กินข้าวกันบ่จะไปซื้อแนวกิน
กินข้าว ตลาด ตลาดศาลายา วิวงามเด้อทุกคน อิหยัง
นี่อะไรเนี่ย
อ้ายมืดว่ะ มืดเกิน หึ
ชิ้นเดียว
คนเดียว
นี่นี่ อันนี้กระเป๋าไว้ ไปเอาไปแล้ว
เบิ่งเด็กๆไปซื้อหยัง ถ่ายคลิป ยากสู
นี
ตลาดอี
่
สบายดีไหม
สบายดี
แค่นั้น สองคน เบิ่งกระเป๋า ผู้บ่มีเงิน หลายละ
ตัวนี้เสือมือสอง เนี่ยเสือมือสอง
บ่ ไปเบิ่งบ่
ตัวละยี่สิบ
เดี๋ยวไปเบิ่ง
เออแต่มันหน่อยเลยนะ
เออนะ ตัวละเก้าบาท ไปเบิ่งแม่
ก็งาม
ฝนมากเลยนะไอ้ฝนนี่นะ
บ่ no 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 no
นี่ไปเบิ่งเสื้อ
นี่เห็นอีฝน
เติบ
ฮะ
มาเบิ่งอันนี้ก็ได้
มันไม่ไม่เจอ
มาแล้วหมด
เลาะตลาดอยู่ กับเรา
เกิบนี่บ่ใส่เมื่อบ่
ฮะ
ไปเกิบนี่
เด้
เกิบมันสิมัน นี่บ่
ดีสุด
นั่นนี่เนาะ
แบบนี้มันนุ่ม อ่ะ นุ่มๆดี
ฮะ
นี่
นุ่มๆเนาะ
บ่ขาดงามบ่เป็น
งามอยู่บ่
งามเด้อล่ะ <laughs> กระต่าย
ฮะ
งามอยู่
ไปใส่ลองเลย อุ้ยเก่า เก่าเก่า
งามอยู่โสนี่ นี่สามเจ็ด
ตีนเลย
สามเจ็ด
ได้เล็กสุดแล้วเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
สามหก
พอดีเลย
สามเจ็ดสามหก
ลองสีนี่บ่
หนุ่มเลย
พอดีแล้วนั่นน่ะ
หนุ่มลีเถิงนี่
ใส่มือได้
ร้อยห้าสิบสีดำเลยงาม
สีดำไม่สวย
ดำก็เอา
ขายดี
เลือกสีดำนี่ สีขาว
ขาวดำใส่สีดำ
นี่
บอกแล้วอยากมามาแล้วมันบอก
แต่ละสองคน
เชื่อแค่นี้หน่อย
ได้บ่ละ
เฮ้ย
โอ้ย
ร้อยเดียว
ละ
ละ
ละเบิ่งเกิบมา ใส่
เกือบ
นี่เบิ่งแบบนี้
นี่บอก
ร้อยเดียว
นี่แหละเนาะ
เบิ่งหยัง ได้บ่ล่ะบ่เฒ่า
ใช่ ต้องให้เลย
อันนี้บ่มีเบอร์
นี่ไงในใน
สามสาม
มันยังหน่อยอยู่ในนึง
น้อยกว่า แบบนี้มันใส่บ่
โอ้ย
<laughs>
ยิ่ง
แบบเกือบผู้ชาย ที่หวานแหววหวานแหวว
สรุปสื่อให้ใคร
ให้บักเท้าเด้
อุ้ย
<laughs>
เอาเบอร์อะไรจ๊ะ
ดูก่อน
อยู่ในลุยเด้อในจู
นะ
ไอ้อีมวนกูเนี่ยอยาก เออ
แบบเกือบผู้ชาย
มันแส
<laughs> ไอ้สิ
ไปไงเคยแล้ว
ลุยแล้วเด้อ
เคยมีประวัติแล้ว
กันลุยแล้วเด้อ ลุยนะกู
เนี่ยจะจะยังไงเว้นตลอด
เอาโซ่รวด
แต่เป็นพี่น้องคุณจ๊อกเนี่ย
เฮ็ดให้ เอ้าบ่มี
โบ๊เสือเหรอ
กลับไปร้านเก่า นี่แต่เสื้อกีฬา
โอ้ยมันเราเคยเสือกีฬาอยู่แล้ว
เอาแบบนี้บ่ นี่ นี่นี่นี่ล่ะมีกับแผงนี่ เอาตัวนี้เอาตัวนี้ อื้อนั่น
เจ๊จัดอะไรเนี่ย
ไป เข้าใส่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเครื่องให้หลาน เอ้ยบ่ได้หยังให้บักเท้า
เขาเบิ่งส่งมาง่ายปะ
ฮะ
เอาไม่ใช่นี่หมวกหมวกโม่ง เอาถุงเท้าเหรอ ผมเรื่องอันนี้แหละ ครับ
บักกะทือบ่ใส่ถุง
ดูตรงนี้เลยอะตรงนี้ก็มี
ไปเอาไปบ่ไป แล้วบ่ได้เครื่องให้บักเท้า
เมื่อไหร่ยัง
ไปใส่
ไปเข้าไปเบิ่ง มันง่ายเลยจะได้ใช่
ได้แล้วก็เงินย่างก็ไปเฮียงมาหลัง
เขาเอาสองตัวหนึ่งซื้อนะ
เอาไป
แต่ก็มันหน่อยนะใช้ได้ปะ
เดี๋ยวไปเลือกเครื่องกัน
มันงาม
เบอร์หยังล่ะ
แต่มันยืด
อืม มันบ่มีเบอร์น้อยนะ มันใหญ่ใหญ่ อันนี้แฮงสั่นเด้อ ไปเสร็จไป มาเบิ่งเครื่องทุกคน เดี๋ยวเขาไปเลือกเครื่องก่อนเด้อ ไปกัน กลับแล้วเมื่อยไปเลาะตลาด กลับแล้วเด้อ ก็นี่พอแล้วสู้
ถ้าเสื้อฉันนี่ สื่ออย่าง
<laughs>
เฮ้ย ไม่จะเข้านี่ ได้เข่า
เอ้าเจ้าจะกินหยัง
นี่ตลกสีนี่เท่านั้นวะ
เมื่อพัด ป้าบาง
กินเด้
ไปกินมันเป็นพง
ไปเอาแล้วไหม ไปเอาไหม เคยฟัง ใส่แล้วแนวกินไป
บ่จักรู้บ่ค่อยได้ซื้อยากใครที่แต่อยู่รหัสเครื่องแล้วค่ะ
ไปแต่หานเครื่อง ไปเบิ่งฝั่งนั้นเขาขายหยัง
มาปุ๊บนะ
หาซื้อกับเขาวก่อน เห็นบ่ แต่
อย่าง
แต่ของดิบ กับเขาว
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ตลาดใหญ่โต ของอันนี้ของแห้ง อันเด้นี่นี่ เอาไหม เอาแล้วเจ้าจะกินหยัง
เจ้าจะกินยัง
เอ้ยเยี่ยมเลยแปลก
ฮะใช่
ใช่ นี่
ปลาดุก
แกงหน่อไม้
กุ้งหอย ไอ้เสือ หาแนวกิน ยังบ่ได้ เอาลาบอ่ะ
ใช่
ไป ไปเลย ย่างกับพวกนี้บ่ได้ หาซื้อกับข้าว
เลือกเลยเจ้ายัง นี่บ่
แกงเห็ดก็ได้
เนาะ ถุงละเท่าไหร่คะ
เอาแก้ว
แกงเห็ด
น้ำใหม่เท่าไหร่
เหมือนแกงหน่อไม้ก็มีหน่อไม้สดนะ
สุดทำไม
ใช่แกงหน่อไม้
ถ้าแกง
นี่บ่อันนี้บ่นี่ยัง
บ่แม่น
ขาหมู โอ้กินเบื่อแล้วขาหมู
กินมื้อ
อันนี้แกงอะไร
เอากินแกงหน่อไม้ เอาแกงหน่อไม้
แกงเห็ดมึงอยากแกงอีหยัง
แกงเห็ด คือกัน
อันนั้นแกงหน่อไม้
เออนี่แกงหน่อไม้
เอาแกงหน่อ
เอาแกงหน่อไม้ค่ะ
ไว้
<laughs>
ซุปหน่อไม้ค่ะ
กินละกินทำไมเลย
คน ซุปหน่อไม้พอมีบ่
จกจก
สุดท้ายอย่างเดียววะ อย่างเดียวค่ะ
คน หน่อไม้ยัง เอ้ยใช่เลย
เดี๋ยวจิโทรไปถามรถแท็กซี่
อันนี้วะ เอา
ใจจริงเดี๋ยวแสบ
ไปปะได้ อาปา
ป๊าดค่ะ
ถ่ายกิน เวียง ย่างเบิก
อ๋อ
แตงโม ที่คำเลย
โอ้ยเขาไปโบกรถให้นะ
สิคำแล้วกลับแล้ว
เปิดตำรวจเขา
โอเค ไปแล้ว
บ่ได้รถตำรถเพ ตำรถเขาเพบ่ได้เลย โอ้ยหน้าดำแท้สู ไปเถอะ ให้คลิปนะซู น้องสาว ไปรู้ โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องโซขอจบคลิปไปแค่นี้นะจ๊ะผู้ใดมาคลิปน้องโซฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องน้องโซในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโซทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ สาวๆคุณทำอะไร ถ่ายรูป
ไปจะได้เมื่อก็ได้ถ่ายโอ้ย
เอา
แท็กซี่จะส่งเมื่อคืนเลย
เดี๋ยว
จะถ่ายคอยก็ไม่
บายบายเนี่ย บายบาย